สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับซีสีสมรักครับพี่น้องเช้านี้เนาะกับการทำบุญนะครับนะครับที่วัดผดุงธรรม ตำบลดงเย็นอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับมัน เป็นวันลมญาตินะครับเราก็มาทำบุญกันครับพี่น้อง ขอเชิญพี่น้องติดตามรับชม บรรยากาศ การทำบุญที่วัดผดุงธรรมนะครับบ้านดงเย็นอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้อง ก็เป็นวันลมญาตินะครับของ ประจำปีของ หมู่บ้านดงเย็นนะครับ เขาก็จะมาทำบุญล้ม ล้มญาตินะครับอุทิศส่วนกุศลหาผู้ ปู่ย่าตายายนะครับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ ประจำของทุกปีนะครับ สิบสี่เมษายนนะครับเป็นวันล้มญาติของ หมู่บ้านเฮานะครับ อันนี้ก็เป็นวัดเนาะวัด วัดแล้วก็ศาลานะครับ ศาลา บรรยากาศนะครับ มันก็จะมีโรงทานนะครับ มีเสาร์นี่ก็จะมี มีโรงทานนะครับมีใส่บาตรใส่บาตรรวมกันนะครับ ประเคนอาหารแล้วก็
หลวงหนึ่งสองสาม
อุทิศส่วนกุศลเนาะหา ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับปู่ย่าตายายของเขานะครับ
ถูกตั้งหอ คือคืออยู่คนละหมู่
เป็นวัดเก่าแก่นะครับพี่น้องเนาะ
หอทางการวิดาอยู่
วัดเขา
ครับ กราบสวัสดีนะครับพ่อพี่น้อง
ช่วงนี้ช่วงเช้าอยู่นะครับ
ผู้ที่ถูกสถานของบ้านเฮา
คนยังมาบ่หลายเนาะ
ทุกนะครับ
อันนี้คือบรรยากาศในวัดนะครับร่มรื่นจังหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเนาะ
นะครับศาลาพี่น้องบ้านเฮานะครับที่มาร่วม นะครับ
ต้นไม้หลายนะครับ ต้นไม้หลายในบรรยากาศในวัดนะครับบริเวณวัดนะครับ
ปีนี้อยู่ทุกศาลาเด้อ รับบริจาคจากศรัทธาของพี่น้องบ้านเฮา
ญาติโยมก็สิ เนาะพี่น้องสาธุชนทุกท่านนะครับ
นะครับอยู่ทุกศาลา
มารวม
ก็คือเต็มบ่พอนะครับหลายงานหลายหม่อง
กันทำบุญนะครับรอใส่บาตรนะครับเนาะครับ
นะครับ บ่อ่านดอกศาลาเฮาหลังบักใหญ่นะครับก็พี่น้องเฮาขึ้นมาก็สิเห็นนะครับ เออมองทางของ
ส่วนตรงนี้เนาะตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์เนาะโบสถ์เก่าโบสถ์แก่นะครับ เรากลับมาปกติ ดั้งเดิมก็จะเป็น ไม้นะครับไม้ทั้งหลังนะครับหลังคาเป็นไม้นะครับ
ครับสำหรับพี่น้องบ้านเฮานะครับเออก็วัดเจ้าบ่ได้ไปมือลาดคาเฮ็ดให้บ่ทันนะครับเกี่ยวกับหอ สังฆทานนะครับกลับมาบูชาอยู่จังหวัดนี่แหละนะครับมีให้พี่น้องเฮาบูชานะครับหอสังฆทานหอละสองร้อย
เป็นรอบนอกรอบนอกของโบสถ์นะครับพี่น้อง
นะครับ
เป็นโบสถ์เก่าโบสถ์แก่เนาะของวัดเฮานะครับ รอบข้างพี่น้องรอบข้างก็สิเป็นบรรจุเนาะครับบรรจุกระดูกเนาะอัฐิเนาะครับ บ่แม่นเอ่อ กระดูกเนาะครับกระดูกผู้ญาติ พี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะครับมันจะมา อ่าบรรจุไว้ รอบๆนะลูกหลานก็สิมาเฮ็ดบุญนะครับมา อ่ารดน้ำนะครับ กรวดน้ำ อ่าธูปเทียนดอกไม้นะครับ ช่วงที่พระ พระเจริญพุทธมณฑลนะครับกุลตรวจบังสุกุลหา ญาติโยมก็สิมา พี่น้องก็สิมาเนาะไหว้เนาะพร้อมดอกไม้ธูปเทียน ต่างๆนะครับ อันนี้เป็น เป็นใบสีมานะครับที่โพโพเนาะใบสีมาเก่านะครับ สีมาเก่าของของโบสถ์นะครับโบสถ์เราได้บูรณะขึ้นใหม่นะครับ
แจ้งคือนะครับ แจ้งแล้วบอก
ขึ้นใหม่จากแต่ว่าเป็นทรงเก่านะครับยังดั้งเดิมอยู่บางบางส่วนก็ยังดั้งเดิมนะครับ เราจะพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะครับเนาะ ไหว้สักการะพระพระประธาน ด้านในจะเป็นพระประธานนะครับองค์เก่านะครับองค์เก่า ตั้งแต่สมัยเนาะหลวงปู่คม จิรปัญโยนะครับ เพิ่นสร้างไว้เนาะ เราก็ยัง รักษาเนาะแล้วก็มีองค์ใหม่หนาๆนะองค์เล็กนะครับ ด้านหลังเป็นองค์เก่านะครับเนาะ ตั้งแต่สมัย ปู่ย่าตายายเราเนาะ เราก็มากราบ เรามากราบเนาะพระประธานก่อน ชมบรรยากาศรอบๆวัดนะครับพี่น้องรอบๆพระอุโบสถนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนาะ ที่สรงน้ำนะครับพี่น้อง สรงน้ำพระพุทธรูปเนาะ